ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องอาหารเร่งด่วนพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะเก็บของเหลือๆ <laughs> เอามาทอดนะคะเพราะว่าตู้เย็นเสียโอ้ยยุ่งไปหมดเลยค่ะเออทอดหมูกันมันเหลือในตู้เย็นน่ะตู้เย็นมันเสียเลยต้องเลาะของออกมาไม่งั้น
อ่ะแล้วนี่อะไรอีกนี่อะไรอีก
กุ้งอ่ะกุ้งก็ไม่เหลือความสดแล้วค่ะเนี่ย ซื้อกุ้งมาจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นเลยไปหมดเลยค่ะตู้เย็นมันเสีย ยุ่งไปหมดเลยค่ะหลานก็ยุ่งอีกค่ะเดี๋ยวทอดไก่สเปซี่เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปกินไอ้ตัว โยริโยริอะค่ะช่วยได้หน่อยเพราะว่าตื่นมาวันนี้ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยค่ะ ก็กินตัวนี้แหละมันจะช่วยได้ก็เดี๋ยวเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องไปกิน โยริโยริอีกแล้วค่ะ ไก่ทอดสไปซี่ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะไม่ยากซื้อผงสไปซี่คลุกกับไก่ใช้ได้เลยค่ะไก่หมูเลยได้หมดเลยมันจะมีรสชาติเผ็ดนิดๆหอมด้วยค่ะเนี่ยค่ะเรามาทอด ค่ะไก่ทอดไก่ทอดสไปซี่ เสร็จแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะไก่ทอดสไปซี่ ค่ะยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง อาหารเร่งด่วนเหนื่อยมากเลยค่ะกินเสร็จนี่แล้วต้องไปกินโยริหน่อยแล้วค่ะไหนหลานจะโวยวายอีกโอ้ยตู้เย็นก็เสียอีกอารมณ์เสียค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ เราจะกินโยริแล้วค่ะทำเวลาค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะวันเนี้ยไม่ได้ตัวโยนิโยริโยริมาช่วยแล้วก็เนี่ยหนึ่งช้อนพอค่ะ ช่างก็จะมาเอาตู้เย็นไปซ่อม ช่างมาแล้วค่ะเดี๋ยวต้องรีบกินก่อนยุ่งไปหมดเลยค่ะเนี่ยรีบกินตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันใส่นิดนึงหลานยังร้องอีกโอ้ยเสียงหลานร้องได้ยินไหมคะ วุ่นวายเลยค่ะวันนี้วุ่นวายมากเอาละค่ะเนี่ยค่ะกินโยริโยริกินง่ายค่ะ กินง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยค่ะได้ผล แก้ปวดเมื่อยหัวเข่าเนี่ย เยี่ยมเลยค่ะรับรองได้เลยพร้อมรบกับหลานแล้วค่ะช่างก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องไปสู้กับช่างอีกค่ะ เนี่ยช่างมาแล้วค่ะช่างมาซ่อมช่างตู้เย็นค่ะโอเค แฟนแฟนเพจคนไหนที่จะให้บริจาคตู้เย็นเชิญเลยค่ะยินดี